สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาฟังนิยายสนุกๆกันต่อค่ะ ท่านหญิงหลินเซียงกล่าวอย่างเป็นกังวลว่าเจ้าไม่กลัวว่าฮ่องเต้จะมีรับสั่งให้ตรวจสอบหรือจะกลัวอะไร เปี้ยนหมินเอ๋อเค้นหัวเราะอย่างดูแคลนมีท่านพ่อของข้ากับบรรดาซินอ๋องร่วมมือกันปกป้องข้าเขาจะกล้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับคนทั้งตระกูลหรือ แม้เขาจะมีทหารร้อยหมื่นนายอยู่ในมือแต่กลับต้องเผชิญกับการโจมตีของชาวหูและกบฏเชี่ยพร้อมกัน หากในแคว้นเว่ยเกิดปัญหาขัดแย้งขึ้นก่อนก็ต้องรับมือทั้งภายในและภายนอกเขาจะนั่งบนบัลลังก์ได้อย่างมั่นคงสักกี่วันกัน ฉะนั้นต้องปราบศึกภายในก่อนค่อยรับมือกับศึกภายนอกเจ้าวางใจเถิดยามเนี้ยเขามิกล้าผิดใจกับคนในตระกูลหรอกยิ่งกว่านั้นในมือของเขาก็ไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดว่าเป็นฝีมือของข้าถึงแม้จะมีแล้วจะทำอะไรข้าได้ ท่านหญิงหลินเซียงคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งอดพยักหน้าไม่ได้ ถึงจะพูดเช่นนี้แต่เจ้าก็อย่าประกาศออกไปเชียวหากวันใดเขาสามารถกำจัดกบฏเฉียกับชาวหูได้แล้วค่อยคิดบัญชีกับเจ้าทีหลังเช่นนั้นก็ลำบากแล้วถึงอย่างไรเขากับท่านราชครูก็ได้ชื่อว่าเป็นศิษย์อาจารย์กันความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกำจัดชาวหูกับกบฏเฉียได้หรือเปี้ยนหมินเอ๋อโบกมืออย่างไม่ใส่ใจรอชาติหน้าเถิดเพื่อควบคุมเขาบรรดาซินอ๋องไม่มีทางยกทัพไปทางตะวันตกเด็ดขาดหากเขายืนกรานความคิดของตนเองก็มีแต่ต้องโยกย้ายกองกำลังในบังคับบัญชาของตนเองเท่านั้น หล่อให้กำลังทหารของเขาอ่อนแอลงบรรดาซินอ๋องก็จะควบคุมเขาดังนั้นเขามิกล้าบุ่มบ่ามอย่างแน่นอนได้แต่มอดม้วยไปพร้อมกับพวกเราเท่านั้นผู้อื่นต่างบอกว่าเจ้ามีนิสัยหุนหันพลันแล่นทำอะไรไม่ใช้สมองแต่กลับคิดไตร่ตรองมากกว่าข้าเสียอีกท่านหญิงหลินเซียงถอนหายใจกล่าวว่าด้วยนิสัยของเจ้าหากเข้าวังไปพานตัวหลันก็ต้องประสบเคราะห์ร้ายแล้วเปี้ยนมินเอ๋อหัวเราะอย่างมีความสุขนางจะนับเป็นอะไรได้เพียงข้ายกมือก็กำจัดนางได้แล้วฮ่องเต้ไม่ยอมแต่งตั้งนายหญิงแห่งวังหลังแล้วจะอย่างไรขอเพียงข้าอยากเข้าไปช้าเร็วเขาก็ต้องพยักหน้าอยู่ดี ท่านหญิงหลินเซียงส่ายหน้ายิ้มยิ้มคุ้นชินกับนิสัยเย่อหยิ่งของนางอยู่แล้วส่วนสตรีสูงศักดิ์คนอื่นๆรีบกล่าวชื่นชมด้วยถ้อยคำประจบสอพอ ชีหยาเหยียนมิกล้าเข้าไปร่วมวงด้วย เพียงแต่ยืนอยู่ข้างหน้าต่างแล้วมองลงไปเงียบๆ ภายในใจราวกับมีคลื่นโหมซัดสาดอย่างบ้าคลั่ง ที่แท้ธาตุแท้ของสตรีสูงศักดิ์เผ่าจิวหลีก็เป็นเช่นนี้เอง แม้แต่ฮ่องเต้ยังไม่อยู่ในสายตา แล้วด้วยถ้อยคำประโยคเดียวก็สามารถโจมตีเขาได้แล้ว แต่ฮ่องเต้จะอ่อนแอไร้สามารถเช่นนั้นจริงหรือ ไม่มีวิธีจัดการเชื้อพระวงศ์เหล่านี้เลยหรือ ไม่แน่หรอก ถึงบรรดาซินอ๋องร่วมมือกัน ก็ยังมีทหารเพียงไม่กี่สิบหมื่นนาย ความจริงกองทัพเหล่านี้สามารถแยกจากกันได้ โดยไม่จำเป็นต้องเปลืองกำลังทหาร ไฉนพวกเขาถึงได้ดูแคลนฮ่องเต้เช่นนี้ ไฉนยังคงรักษาความเย่อหยิ่งในใจไว้ได้ ทั้งที่ยามนี้อำนาจของฮ่องเต้ยังมั่นคง สำหรับฉีหยาเหยียนแล้วนี่นับเป็นความลับอย่างหนึ่ง แต่อย่างไรนางก็ไม่เต็มใจ ไม่ว่าจะถูกกวนซูอี้กดข่ม หรือถูกสตรีสูงศักดิ์ของเผ่าจิวหลีดูแคลน ล้วนยิ่งกระตุ้นให้นางเกิดความทะเยอทะยาน ที่จะปีนป่ายมากยิ่งขึ้น โชคดีที่หนึ่งในนั้นถูกทำลายไปแล้ว ส่วนสตรีสูงศักดิ์ของเผ่าจิวหลีเหล่านี้ ใหญ่มิใช่เป้าหมายเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปแล้ว คิดได้เช่นนี้ในที่สุดมุมปากของนางก็เผยรอยยิ้มน้อยๆ ทว่าพริบตาต่อมากับต้องแข็งค้างเป็นน้ำแข็ง เพราะเห็นกวนซูอี้ยืนอยู่บนถนนโดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ อีกทั้งยังงดงามประหนึ่งภาพวาด โดดเด่นเหนือใคร น่ะนาง นางไม่เป็นอะไร คนผู้นั้นไม่ใช่นาง ชี้ยาเยียนตะโกนอย่างตกใจ เจ้าพูดว่าอะไร เปียนหมินเอ๋อรีบสาวเท้าเข้ามาข้างหน้าต่าง แล้วมองออกไป สบตากับกวนซูอี้ ที่กำลังเงยหน้าขึ้นมามองพอดี คนหนึ่งแววตาทอประกายสดใส ขณะที่อีกคนแววตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น บนกลางถนนทรงซือทึมทือไปแล้ว มองตัวจริงแล้วหันไปมองหญิงสาวที่นอนอยู่บนพื้น ตัวสั่นเทาพูดไม่ออก กวนซูอี้ย่อกายลงตรวจสอบสภาพโจรสาว ดวงตาทั้งสองข้างถูกสภาพน่าเวทนาเนี้ยทิ่มแทงครู่หนึ่ง ทว่าไม่ใช่เพราะเห็นอกเห็นใจและหวาดกลัว แต่เป็นเพราะโกรธแค้น หากมิใช่เพราะนางโชคดีหนีรอดมาได้ คนที่ต้องมานอนหายใจรวยรินที่นี่ จะต้องเป็นนางอย่างแน่นอน คนในครอบครัวจะต้องเจ็บปวดรวดร้าวเพียงใด ท่านปู่จะล้มหมอนนอนเสื่อและมิอาจหายเป็นปกติเหมือนชาติก่อนหรือไม่ ตระกูลกวนที่เรืองอำนาจอาจจะตกนรกภายในชั่วข้ามคืน คนที่อยู่เบื้องหลังไม่เพียงอวดดีชั่วร้าย แต่ยังเหี้ยมโหดด้วย นางปล่อยข้อมือของโจรสาวที่มีเลือดไหลไม่หยุด แล้วใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดปลายนิ้ว ก่อนถอนหายใจกล่าวว่า ยังมีลมหายใจอยู่ ต้องรีบพานางไปส่งร้านหมอ ทว่าไม่รู้ว่าทั่วร่างนางมีกระดูกหักกี่ท่อน ทางที่ดีอย่าได้เคลื่อนไหวสุ่มสี่สุ่มห้า รอให้ท่านหมอมาแล้วค่อยว่ากันอีกที ได้ยินถ้อยคำนี้ คนที่จะเข้ามาช่วยก็รีบถอยกลับไป เพื่อไม่ทำให้ความหวังดีแปลเปลี่ยนเป็นเรื่องไม่ดี กวนซูอี้หันมามองซ่งซื่อกล่าวเสียงเย็นชาว่าพี่สาว หยุดร้องได้แล้ว น้ำตาจอมปลอมนั่นข้ารับไม่ไหวหรอก แม้เมื่อคู่ข้าจะไม่ได้เข้ามาดู แต่ก็นั่งฟังอยู่ในรถม้าครู่หนึ่ง ปากท่านก็บอกว่าเห็นข้าเป็นดังพี่สาวน้องสาว ทว่าการกระทำกับถ้อยคำกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง นางไม่สนการดิ้นรนขัดขืนของซ่งซื่อ คว้าข้อมือของอีกฝ่ายเอาไว้แน่น กล่าวเนิบนาบว่าหากท่านมีความสนิทสนมกับข้าจริง ไฉนถึงจำข้าผิดได้ ตาหูจมูกปากของหญิงผู้นั้นถูกควักออกหมดแล้ว องคาพยพทั้งห้าดูคลุมเครือยากแยกแยะ บนร่างไม่ได้สวมเสื้อผ้าอาภรณ์ที่แสดงถึงฐานะ ไฉนท่านถึงได้มั่นใจว่าเป็นข้า ถึงท่านจะจำคนผิดเช่นนั้นขอถามพี่สาว หากสตรีที่นอนอยู่บนพื้นเป็นญาติของท่าน เหตุใดท่านถึงใจแข็งไม่ยอมตรวจดูอาการบาดเจ็บของนาง เหตุใดจึงไม่เอาเสื้อผ้ามาคลุมร่างกายของนาง แล้วเหตุใดจึงปล่อยให้นางมีสภาพน่าเวทนา ถูกคนที่เดินผ่านไปมาเอานิ้วชี้ และวิพากษ์วิจารณ์เล่า ท่านดูตนเองสิคุกเข่าอยู่เป็นนาน ร่ำไห้เกือบครึ่งค่อนวัน แต่มือกลับสะอาดสะอ้าน ไม่มีแม้แต่รอยเลือด เห็นได้ชัดว่าไม่ได้แตะต้องตัวนางเลย หรือท่านกำลังกลัวอะไรอยู่ หมิงหลันกับนางไม่เคยรู้จักกันมาก่อน กับกล้าตรวจอาการบาดเจ็บของนาง แล้วถอดเสื้อคลุมมาปิดบังร่างกายของนาง แต่ท่านในฐานะที่เป็นพี่สาวน้องสาวกับนาง กลับไม่รู้สึกรู้สา หรือรังเกียจนาง ขะข้า ข้าไม่ได้รังเกียจ ข้าเพียงไม่ทันนึกเท่านั้น ทรงซื่อตะโกนขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล กวนซูอี้ปล่อยนาง กล่าวเน้นเสียงทีละคำว่า เห็นอยู่ว่าข้าไม่เป็นอะไร แต่ท่านกลับยืนยันว่านางเป็นข้า คิดจะให้หลายข้าใช่หรือไม่ ที่หญิงผู้นี้ต้องมีสภาพน่าเวทนาเช่นนี้ หรือท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้อง พี่สาวยามเนี้ยคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือท่าน หวังว่าท่านจะตามข้าไปให้การที่จวนว่าการ เมื่อเห็นท่านหมอที่เข้ามาอย่างรีบร้อน สั่งให้เด็กที่อยู่ในร้านหมออีกหลายคน แบกโจรสาวอย่างระมัดระวัง กวนซูอี้ถึงค่อยลากทรงซื่อที่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไปส่งทางการ น้องสาวปล่อยข้าไปเถิดขอร้องเจ้าแล้ว ข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงๆ เช้าเนี้ยมีหญิงสวมหมวกคลุมหน้าคนหนึ่งให้เงินค่าหนึ่งร้อยตำลึง แล้วให้ข้ามารออยู่ที่นี่ หากพบว่ามีคนใกล้ตายถูกโยนทิ้งบนถนน ก็ให้วิ่งมาเปิดโปงฐานะของเจ้า ข้าพอเห็นเงินก็ตาโตราวกับถูกผีเข้าสิง ข้าสมควรตาย ขอร้องเจ้าให้เห็นแก่หน้าฉีวี่ ได้โปรดยกโทษให้ข้าสักครั้งเถิด ทรงซื่อพยายามต่อสู้ดิ้นรน ทว่ากับสลัดมือของกวนซูอี้ที่แข็งแกร่งทรงพลัง เล่ากับที่คีบเหล็กไม่หลุด ผู้คนส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ คิดไม่ถึงว่าบนโลกนี้จะยังมีคนที่มีจิตใจเหี้ยมโหดเยี่ยงหมาป่าเช่นนี้ ทั้งที่รู้ว่ากำลังจะมีคดีที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคนเกิดขึ้นกลับไม่รีบแจ้งทางการ แต่วิ่งโล่มาบิดเบือนข้อเท็จจริงเพื่อเงินร้อยตำลึง หากวันนี้คุณหนูกวนไม่ออกมาแสดงตัว เพียงชั่วพริบตาข่าวที่นางถูกโจรทำร้าย แล้วถูกทิ้งไว้ในย่านการค้าที่คึกคัก ในสภาพร่างกายเปลือยเปล่าก็จะเผยแพร่ไปทั่วเหยียนจริง เช่นนี้จะทำให้ชื่อเสียงของนางเสียหายมากเพียงใด ผู้ที่อยู่เบื้องหลังช่างเหี้ยมโหด ทรงซื้อปากก็บอกว่ามีความสัมพันธ์กับคุณหนูกวนดุจพี่สาวน้องสาว แต่การกระทำกลับดูเสียสติ สองคนนี้ไม่มีใครที่สมควรยกโทษให้ คิดได้เช่นนี้ผู้คนก็ค่อยๆเดินมาข้างหน้า ช่วยจับทรงซื่อส่งให้ทางการ ซ้ำยังยืนยันว่าจะเป็นพยานให้คุณหนูกวนด้วย กวนซูอี้รีบกล่าวขอบคุณ ก่อนเดินจากไปได้ประสานมือคารวะให้เปี้ยนหมิ่นเอ๋อที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้าม ใบหน้าฉายความเยาะหยันอยู่หลายส่วน เปี้ยนหมิ่นเอ๋อคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก ทั้งที่ฮั่วเซิงเจ๋อส่งคนไปอู่โจวอยู่ห่างจากเขาหยางหัวไปไกลหมื่นลี้ ไฉนกวนซูอี้ถึงกลับมาได้อย่างปลอดภัย แล้วคนที่นอนอยู่บนพื้นเป็นใครกัน นางนึกถึงเปี้ยนอู่กับเปี้ยนลิ่ว ก็ตระหนักได้ทันที ที่แท้ทั้งสองคนชักช้าไม่ยอมกลับมาสักที มิใช่เพราะหลบซ่อน แต่เป็นเพราะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน น่าชิงชังนัก นางใช้แส้ฟาดขอบหน้าต่าง แล้วแผดเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวว่า น่าชิงชัง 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 หลังจากนั้นก็ทุบทำลายของตกแต่งภายในห้องจนแตกละเอียด ก่อนออกจากห้องไปราวสายลม แล้วกระโดดขึ้นหลังม้าควบม้าตะบึงไป โดยไม่สนใจว่าจะเหยียบคนตายหรือไม่ เพียงชั่วพริบตาก็จากไปไกลแล้ว ข้ายังเข้าใจว่าคุณหนูใหญ่เปี้ยนจะมีฝีมือมากกว่านี้เสียอีก ผลสุดท้ายกลับพาพวกเรามาดูความผิดพลาดที่คาดไม่ถึง มีสตรีสูงศักดิ์คนหนึ่งพูดเสียงเรียบ หากเป็นความผิดพลาดที่คาดไม่ถึงก็ช่างเถิด แต่เกรงว่ายังไม่ทันจัดการเรื่องที่เหลือทิ้งไว้ที่นี่ให้เรียบร้อย ก็ถูกกวนซูอี้แก้แค้นคืนแล้วนะสิ ท่านหญิงหลิงเซียนขมวดคิ้วแน่น นางจะแก้แค้นอย่างไร นอกจากปากและผู้กัน นางยังมีความสามารถอะไรอีก หรือจะเขียนด่าเปี้ยนหมินเอ๋อเหมือนบทความนั้นที่เขียนโจมตีฉีกวงจือเล่า ฮ่าฮ่าฮ่าช่างน่าสนใจจริงๆ รีบไปเรียกนางให้มาเขียนเร็วเข้า เมื่อถ้อยคำนี้หลุดออกมาทำให้เกิดเสียงหัวเราะดังลั่น ฉีหย่าเหยียนที่ทำหน้าไม่สนใจก็เปลี่ยนจากขาวเป็นแดง แล้วจากแดงเป็นม่วง ในยามนี้นางโกรธแค้นกวนซูอี้ แค้นที่นางมาขวางทาง และแค้นที่นางยังไม่ตาย หลังจากที่กวนซูอี้เอาซงซื่อไปส่งให้ทางการ ก็กลับไปรอเปี้ยนหมิ่นเอ๋อ โดยจงใจยืนอยู่บนถนนที่เป็นเส้นทางกลับไปยังจวนแม่ทัพ เมื่อเห็นม้าเร็วห่อมาถึงค่อยหันไกล เดินเลี้ยวเข้าไปในตรอกมืดตรอกหนึ่ง เปียนหมิ่นเอ๋ออาศัยว่ามีฐานะเป็นพระประยูรญาติ จึงมักเที่ยวใช้อำนาจบาตรใหญ่ในเมืองหลวง จนติดเป็นนิสัย ทันทีที่เห็นเงาร่างของศัตรู มีหรือจะไม่โมโหโกรธา แล้วสูญเสียสติสัมปชัญญะ จึงรีบหวดแส้แล้วไล่ตามเข้าไปในตรอก พางถลึงตาจ้องเขม็ง เห็นกวนซูอี้ไม่แม้แต่จะหลบซ่อนตัวหรือหลบหลีก กลับยืดหลังตรงเชิดคางขึ้นเล็กน้อย แล้วยืนรออยู่ในตรอกด้วยท่าทางไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย นางมีสิทธิ์อะไรถึงได้ใจเย็นเช่นนี้ เข้าใจว่าตนไม่มีทางปล่อยให้ม้าเหยียบนางตายเช่นนั้นหรือ หรืออาศัยสิ่งใดในใจของเปี้ยนหมิงเอ๋อตื่นตระหนกเล็กน้อย ขณะกังวลว่าตนจะถูกอีกฝ่ายซุ่มโจมตีหรือไม่ ก็รู้สึกได้ว่าม้าเร็วที่อยู่ใต้ร่างสูญเสียความเร็ว จากนั้นก็ล้มลงแล้วเหวี่ยงนางออกไปอย่างแรง โชคดีที่นางมีวรยุทธ์สูงส่ง ตีลังกากลางอากาศอยู่หลายรอบก่อนยืนทรงตัวได้ จึงทำให้ไม่ชนเข้ากับกำแพงจนคอหัก เมื่อหันกลับไปดูก็เห็นกีบเท้าม้าทั้งสี่ถูกตัด บาดแผลเรียบมาก ราวกับถูกตัดด้วยคมมีด เสียงร้องโหยหวนของม้าดังก้องอยู่ภายในตรอกที่คับแคบ ทำให้คนหวาดหวั่นพลันพรึง เจ้ากล้า เปี้ยนหมิ่นเอ๋อโกรธจนตาแดง ยกมือขึ้นเพื่อเรียกองคลักษ์ลับที่คอยคุ้มกันตนออกมา ทว่าผ่านไปครู่ใหญ่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาคน นางจึงตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่าคนเหล่านั้นจะต้องถูกจัดการแล้วอย่างแน่นอน คนที่คอยคุ้มกันอยู่ข้างกายกวนซูอี้เป็นองคลักษ์ลับที่ฮั่วเซิงเจ๋อฝึกฝนมาเองกับมือ ซ้ำยังเป็นยอดฝีมือของหน่วยลับหน่วยแรกของเผ่าจิวหลีได้ชื่อว่าเป็นอาวุธมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดยังจะมีผู้ใดเทียบได้อีกหากอีกฝ่ายลงมือโจมตีทั้งในที่ลับและที่แจ้งนางก็แพ้แล้วเปี้ยนอู่เปี้ยนลิ่วหักหลังข้าแล้วเช่นนั้นหรือนางปัดฝุ่นบนชายกระโปรงพางหัวเราะอย่างไม่แยแส แล้วจะอย่างไรเล่าเจ้ากล้าสังหารข้าหรือเจ้ากล้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับเผ่าจิวหลีทั้งหมดหรือแม้แต่ฮั่วเซิงเจ๋อยังมิกล้าแล้วเจ้าจะนับเป็นอะไรได้ กล่าวจบก็ถุยน้ำลายลงพื้นสีหน้าเหยียดหยามกวนซูอี้สาวเท้าไปข้างหน้าแล้วค่อยๆแกะลวดเหล็กที่พันอยู่รอบตรอกมืดม้วนเก็บใส่ในถุงหอมกล่าวเสียงเรียบว่าหากข้าคิดจะสังหารเจ้าจริงๆเมื่อคู่เอาลวดเหล็กวางตรงตำแหน่งลำคอของเจ้าก็ใช้ได้แล้วทำให้หัวของเจ้าขาดกระเด็นเจ้าดูสิที่แห่งนี้มีเพียงเจ้ากับข้าสองคนเท่านั้น องคลักษ์ลับของเจ้าเหล่านั้นก็ลงนรกไปแล้วไม่มีทางลุกขึ้นมาเป็นพยานให้เจ้าได้ หลังจากงานเสร็จสิ้นแล้วข้าจะจากไปเงียบๆปล่อยให้ฮ่องเต้ช่วยเก็บกวาดให้แล้วค่อยโยนความผิดไปให้พวกสมุนของราชวงศ์ก่อนหรือไม่ก็พวกโจร เมื่อไม่มีพยานหลักฐานแน่ชัดเจ้าคิดว่าบิดาของเจ้าจะตั้งตัวเป็นศัตรูกับขุนนางชาวฮั่นทั้งหมดในแคว้นเว่ยและจะยอมเสี่ยงอันตรายเพื่อผิดใจกับฮ่องเต้เช่นนั้นหรือสตรีที่คิดจะเป็นฮองเฮาและเหมาะสมที่จะได้เป็นฮองเฮามีมากมายถึงขาดเจ้าไปสักคนก็ยังมีคนอื่นอีกเป็นพันเป็นหมื่นเจ้ามิใช่ตัวเลือกเดียวของบรรดาซินอ๋องอย่าได้สำคัญตนเองผิดไปกวนซูอี้ค่อยๆเดินไปท้ายตรอกช้าๆกล่าวเสียงเยียบเย็นวันนี้ข้าเพียงแต่จะบอกเจ้าว่าโจมตีทั้งในที่ลับและที่แจ้งข้าไม่กลัวแล้วหากเป็นเล่ห์เหลี่ยมแผนการสกปรกเจ้ากล้ารับหรือไม่ เปียนหมินเอ๋อมิใช่คนมุทะลุบุ่มบามที่ไร้สมองย่อมต้องรู้ว่าถ้อยคำนี้ของกวนซูอี้ไม่ได้โกหก แม้บิดาของนางจะรักใคร่นางทว่าหากนางตายแล้วก็เป็นได้เพียงศพที่ไร้คุณค่าในการใช้ประโยชน์เท่านั้น ผู้ใดจะทำลายผลประโยชน์ของตนเพียงเพื่อศพและเต็มใจที่จะเป็นปฏิปักษ์กับอำนาจของผู้ปกครองเล่า แม้ปากจะดูแคลนฮั่วเซิงเจ๋อแต่ก็รู้ว่ามิใช่ว่าเขามิอาจกำจัดตระกูลเปี้ยนได้แต่ติดที่การรุกรานจากภายนอกทำให้มิกล้าลงมือเท่านั้นนางดูถูกเขามาตั้งแต่เล็กความรู้สึกที่เหนือกว่าผู้อื่นได้แทรกซึมไปถึงไขกระดูกนานแล้วแม้จะรู้ว่าเสด็จป้าได้กลายเป็นหุ่นเชิดของอีกฝ่ายและไม่อยากยอมรับว่าเขาไม่ใช่เด็กที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอีกต่อไปแล้วแต่นางก็ยังทำราวกับว่ายิ่งดูถูกเขาก็ยิ่งทำให้ตนเองสามารถกู้คืนศักดิ์ศรีที่สูญเสียไปกลับคืนมาได้ ดังนั้นนางต้องได้เป็นฮองเฮาแล้วให้กำเนิดรัชทายาทของแคว้นเว่ย เช่นนี้จึงจะสามารถทำให้ตระกูลเปี้ยนกลับมารุ่งโรจน์เช่นการก่อนอีกครั้ง หากยั่วโมโหกวนซูอี้จนต้องตายอยู่ที่นี่ความทะเยอทะยานที่มีทั้งหมดก็จะสูญโดยพลันเปียนหมิ่นเอ๋อลูบลำคอที่เย็นวาบจึงค่อยตระหนักได้ว่าประเมินอีกฝ่ายต่ำเกินไป ทำให้เกือบไปเยือนประตูผีรอบหนึ่ง โชคดีที่หญิงชาวฮั่นยามทำอะไรจะห่วงหน้าพะวงหลังเห็นได้ชัดว่ามีโอกาสฆ่าแต่กลับโง่เขลาปล่อยให้พลาดโอกาสไปวันเนี้ยเจ้าไม่ฆ่าข้าวันหน้าจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน นางจ้องอีกฝ่ายแล้วกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว วิธีที่เจ้าใช้จัดการกับศัตรูคือปล่อยให้นางตายหรือไม่ก็มีชีวิตอยู่มิสู้ตายแต่วิธีที่ข้าใช้จัดการกับศัตรูคือให้นางสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่นางใส่ใจที่สุดแผ่นหลังเหยียดตรงของกวนซูอี้หายลับไปจากในตรอกทว่าถ้อยคำกลับยังไม่จางหายใครจะอยู่ใครจะตายใครจะบ่นเสียใจภายหลังพวกเราก็มารอดูกันเถิดชั่วขณะนั้นเปี้ยนหมิ่นเอ๋ออดยอมรับไม่ได้ว่าหัวใจของนางสั่นสะท้านเพราะถ้อยคำเหล่านี้ นางชักกริดออกมาจากรองเท้าแล้วแทงม้าตัวนั้นตายก่อนออกจากตรอกด้วยร่างกายเปื้อนเลือดจากนั้นก็เห็นทหารม้าฮอดตะบึงมาด้วยความเร็วจากที่ไกลๆจึงได้รีบหลบเข้าข้างทางเฮ้นี่ไม่ใช่คุณหนูใหญ่เปี้ยนหรอกหรือเกิดอะไรขึ้นถูกโจรปล้นเช่นนั้นหรือ จันสีโหที่เป็นผู้นำขบวนกล่าวด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงทว่าท่าทางกลับดูไม่ค่อยแยแส ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วยเปียนหมิ่นเอ๋อไม่มีทางบอกเรื่องในวันนี้กับผู้ใดเป็นอันขาด เรื่องที่เกือบตกใจจนเสียขวัญเพราะหญิงชาวฮั่นคนหนึ่งจะกลายเป็นความอัปยศอดสูของนางไปชั่วชีวิต มีแต่ต้องสังหารอีกฝ่ายด้วยมือของตนเองถึงจะชะล้างได้ แท้จริงก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข้า เจิ้นซีโหยกแส้ขึ้นมาข้าได้รับคำสั่งจากฮ่องเต้ให้ไปกวาดล้างพวกโจรบนเขาหยางหัว เช่นนั้นก็ขอตัวก่อน กล่าวจบก็สั่งทหารเดินเท้าเปิดทาง จากนั้นควบม้าตะบึงไปยังประตูเมืองอย่างรวดเร็ว เปียนหมินเอ๋อยืนมองอยู่เนิ่นนาน ก่อนเดินจากไปพร้อมกับกัดฟันด้วยความเครียดแค้น อ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยตายแล้วนะคะ โหดร้ายมากยายเปียน ก็ขนาดม้าเนาะ เออกีบเท้าหลุดไปหมดแล้วนางก็ยังเอากริดไปฆ่าให้ตายนะคะ แล้วก็ยังมีการอาฆาตมาตร้ายนางเอกกวนซูอี้ของพวกเราอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ